สำหรับการละเล่นงูกินหางนะคะ ก็เป็นการละเล่นพื้นเมืองเก่านะคะของคนไทยนะคะ แล้วก็การละเล่นชนิดนี้นะคะ ก็นิยมเล่นกันทั้ง 4 ภาค ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคใต้ แล้วก็ภาคอีสานนะคะสำหรับการละเล่นชุดนี้นะคะ ก็เกิดเมื่อพศ 2475 นะคะ การละเล่นงูกินหางก็เป็นการเล่นแบบล้อเลียนชีวิตสัตว์ แล้วก็นำมาเล่นในหมู่คณะเพื่อให้เกิดความรักความสามัคคีนะคะ แล้วก็ส่วนมากก็จะเล่นกันในแบบ หมู่บ้านเพื่อนๆที่สนิทกัน แล้วก็ที่คุณครูนำมาสอนในครั้งนี้นะคะ ก็เพื่อให้นักเรียนได้รู้จักกับกฎกามารยาทในการเล่นงูกินหางนะคะ แล้วก็ถ้านักเรียนรับชมแล้วก็ดูเสร็จแล้ว ก็หวังว่า เล่นได้อย่างถูกต้องและถูกวิธีนะคะ ขอบคุณค่ะ
แม่งูเอ๋ย เอ๋ย กินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อโศก โยกไปก็โยกมา แม่งูเอ๋ย เอ๋ย กินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อดิน บินไปก็บินมา แม่งูเอ๋ย เอ๋ย กินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อทราย ย้ายไปก็ย้ายมา แม่งูเอ๋ย เอ๋ย กินหัวกินหาง กันตลอดตัว โอเคโอเค แม่งูเอ๋ย เอ๋ย กินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อหิน บินไปก็บินมา แม่งูเอ๋ย เอ๋ย น้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อโศกโยกไปก็โยกมา แม่งูเอ๋ย เอ๋ย กินหัวกินหาง กินกันตลอดตัว แม่งูเอ๋ย เอ๋ย กินน้ำบ่อไหน น้ำบ่อทราย ย้ายไปก็ย้ายมา แม่งูเอ๋ย เอ๋ย กินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อดิน บินไปก็บินมา แม่งูเอ๋ย เอ๋ย กินหัวกินหางกินกันตลอดตัว แม่งูเอ๋ย กินน้ำบ่อไหน น้ำบ่อทรายย้ายไปก็ย้ายมา แม่งูเอ๋ย กินหัวกินหางกินกลางตลอดตัว